หนึ่งวิธีทำออนไลน์ที่ค่าตัวคุณจะหลักแสนนะ ไม่ว่าจะเป็น KOL สปอนเซอร์หรือขายสินค้าหรือบริการหรือคอร์สออนไลน์อีบุ๊กแล้วแต่คุณรู้ไหมว่าการที่อย่างนี้หน่อยเนี่ย ถ้าคุณสปอนเซอร์คลิปหนึ่งก็คือ 100,000 up ขึ้นอยู่กับ detail เนาะบางคนบอกว่าโหทำไมค่าตัวสูงจังจริงๆ มันมีหลากหลาย rate มาก แต่ rate ค่าตัวของคุณเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับหน้าตาเสื้อผ้าหน้าผมนะแต่สิ่งที่มีมูลค่าได้มากกว่านั้นคือ ความรู้ความต่อเนื่องคุณภาพที่คุณส่งออกมาหน้าเพจหรือหน้าแอปของคุณทุกวัน ไม่ว่าคุณจะแอปดำแอปฟ้าแอปแดง วิธีการที่นายบอกจะบอกคุณเลยนะก็คือ ถ้าสมมุติคุณอยากได้ค่าตัวเท่าไหร่ คุณต้องทำคลิปหรือผลงานออกมาที่โชว์ศักยภาพนั้น ไม่ใช่โหเราอยากได้ค่าตัวหลักแสนแต่คลิปเราก็ทำทำไปงั้นอะทำทำไปชัดบ้างไม่ชัดบ้างคือไม่ได้ตั้งใจอะจำไว้เลยว่าถ้าคุณอยากได้ค่าตัวเท่าไหร่ ให้วันนี้ manifest ไปเลยว่าทุกคลิปที่ฉันทำเนี่ยเหมือนฉันได้สปอนเซอร์ราคาเท่านี้เสมอ ไม่ใช่ว่าอยากได้ค่าตัวหลักแสนแต่คลิปคุณทำแบบหลักพัน ในที่นี้เนี่ยไม่ได้บอกว่าเฮ้ยตั้งใจไม่ตั้งใจคือให้ตั้งใจที่สุดเท่าที่คุณทำได้ แล้วสำคัญของ KOL เลย หรือการทำออนไลน์คือความต่อเนื่อง ไม่ใช่ตั้งใจคลิปเดียวแล้วก็หายไปเลย เพราะเวลาคนเขามาจ้างคุณเขาดูว่าทั้งหมดคุณสั่งสมอะไรมา คุณสั่งสมแบรนด์แบรนด์คุณเป็นแบบไหน แบรนด์คุณเป็นแบบหาความรู้ตลอด เพิ่มตลอดจริงใจสุดๆ ตั้งใจทำคลิปสุดๆ หรือแบรนด์คุณก็คือทำไปอย่างนั้นนั่นแหละราคาค่าตัว